ไปหาเห็ดพี่น้องแต่เช้า บ่เช้าปานใดดอกแต่ว่าหกโมงแล้วพี่น้อง ตะเวนกำลังขึ้น หมอกก็หลายหลายเลยพี่น้องพี่ละหมอก หมอกหลายแห้ง เวลา เรื่องเดียวก็เห็นหน่วยผู้พี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง ทุกๆคนนกกร Channel จ้า ขึ้นมาคือเก่าแล้วพี่น้องขึ้นผู้ขึ้นป่าเขาป่าคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันเบิ้งมื้อนี้พี่น้อง เอาสิได้คือบ่ได้เนาะพี่น้องหวานแต่ละมือบ่คือเก่าเลยพี่น้องเฮ็ด สิออกไปเรื่อยๆมันเขาเก็บมาได้ห้ามื้อแล้วพี่น้องหกมื้อละ เฮ็ดละโงกนี่เนาะจ้า วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันนี้สามสิบเอ็ดเนาะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดตุลาเด้อพี่น้องหกสี่ ไปพี่น้อง เขาป่าลุยน้ำกัน พอแล้วพี่น้อง เอาพอไว้เลยดอกตัวนี้ นี่ลังเขียว งามๆเลยพี่น้องเอ้ย สูงๆมันมาเด้อ มา พี่น้องมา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  หมูมันใหญ่มันพี่น้องเอ้ย มาอีกนิดตัวนี้
มันมันละโงกอีกแล้วพี่น้อง
ยื่นอยู่ไก่มองเงินเปิดกล่องพี่น้องเอ้ย มันนึกว่ามันอยู่เดียวนี่อยู่กี่
โอ้ยฝุ่นเป็นแดงๆเลยพี่น้อง
อยู่กี่ไก่มองเปิดกล่องยังวะมึงก่อนนับมึงก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ฝุ่น ถ้าสิมันไม่ยาก
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
พี่น้องเอ้ย
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกดอกพี่น้อง
ถ้าสิบ่มันยางกิโลนึงก็ได้ บ่พอสามดอกเด้พี่น้องเอาเก็บ
อยู่กี่ อยู่กี่ไก่มองอันนี้พี่น้องเลย โอ้ยกดขึ้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไปนั่งทาใหม่กันเด้อพี่น้องเลย บางมือ
เก็บตัวฝุ่นมากก็ได้
ตัวเก็บตัวผุนเนาะ เห็นไหมบ่
เห็น
งามแห่งพี่น้อง สูงมันมาอีกเด้อไม่นี่ก็ได้ โอ้ย ว่ามันสิบ่ได้เก็บเห็ดละโงกอีก
เก็บเห็น เก็บเห็ดดินดอกนึงก็เลี้ยวมาพอพอดีวัน
อืม อยู่ไกลๆมองเปิดกล่องพอดีพี่น้องเอ้ย สูงมาเด้อขึ้นมานี่ก็ได้ อันนี้คือเต็มกระตาคือเก่านะพี่น้อง
พี่พี่น้อง พูด จุ่มอยู่พี่น้องตาอ่อนซ่อน
อุ้ยน้อง น้ำแห้งว่ะ
เป็นละโงกละโงกยังแนวนี่
สีส้มน้องสีส้ม
สีสีสมเนาะ สมสมเด็กออกแดงๆจักหน่อยน้อย
มันมาเด้อมันนี่ก็ได้อะไร สิบ้านหน่อยมันลายดอกพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ได้ เอากระบอกหูคือกันเนาะพี่น้อง เอาก็หาไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้ได้จ้า พี่น้อง โอ้ยงามแหงเนาะ หมูใหญ่กว่าหมู่บ้านนี่หมู่บ้านสิบกว่าดอกเนาะ วันนี้สิบหกดอกพี่น้อง หาเบิ่งอีกอยู่หมูมันอยู่ไกลๆจะบ่มีบ่ สีสมงามแฮง สีสดใสงามที่ละมึงกระตาพี่พี่น้อง
กระตา
น่ะ สิแกงนี่ได้พี่น้องนี่
พี่น้อง
หมูเดียวนี่นี่นี่สองดอกนี่
ใช่ล่ะ มันบาน
เมื่อวานไปไหนดอกยังแข็งแข็งอยู่
เอ้ย
น่ะกำลังบาน ใส่ได้อยู่เอาอยู่ยังแข็งอยู่ ผุดดอกหนึ่งผุด
ใช่ล่ะ ไปไปน้ำมันไปพี่น้อง อยู่ดอกเดียวเด้อ
อืม
เอาเอา
มีโม เอามาอีกต่ออีกพี่น้อง บอกสีสมคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
สองดอก
สาม
สามดอก
อืม
ไปตองมันโปกไหวเนาะเดี๋ยวบ่เห็น
เด็ดดอกหนึ่ง สี่ดอกพี่น้องเรื่องไม่ต้องขึ้นกล้อง
เห็นอยู่นี่
บ่ ดอกว่าใหญ่ดอกเป็น ปล่อยแล้วพี่น้องมองเดียวกันนี่แหละไกลๆกันนี่แหละ มันมาเริ่มนี่ก็ได้ มันอยู่ต่ำฮะ เพิ่งเลือดพี่น้อง เพิ่งเลือดข้าลายพี่น้อง เอ้านี่เดี๋ยวซ้ำตัวนี้
สาม ตั้งดอกตุปุติปิพี่น้อง
อืม
กำลัง
งามเนาะ
ดอกน้อยบ่นะ
ใช่เออเอาไว้
เอาไว้เนาะ
ใส่เห็ดละโงกขาวพี่น้อง
ปกไว้เนี่ยนะใครหน่อยบ่เอาปก
ไปหน่อยบ่เอาปกไว้น้องเห็ดตะเกียบมืออื่นห้อง
ปกไว้ให้นะ
คนยังบ่เห็น
เออ
พออีกแล้วจ้าโงกขาวพี่น้อง อืม ดูงามๆเลยจ้ะ
เอิดเอียงอันนี้
ใช่
จับจับหิน เขียวอมทุมงามแฮง โอ้งามแฮง
ไอ้ผลอีตันพี่น้อง งามๆเลยนะเนาะ งามแฮง ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยดอกนี้งามเนาะ ดอกหนึ่งพี่น้อง งามเลยดอกนี้ก็ได้เฮ้ย ดอกหนึ่งพี่น้อง กำลังจุ่มหน่อยๆเลย ดอกเรื่องพี่น้อง คือเหลือครับ บ่ได้ ปล่อยเลยพี่น้อง ขาออกเลือกแห้งเนาะ
อุ้ยออกเลิกเนี่ย นั่นพี่น้อง
ยังบงกือเลยพี่น้องนี่
มันบงกือ
ออกกล่องนั่นเด้อพี่น้องมันบงกือบ้านนี้ มันกิน
มันขาด
นั่งได้เถอะ
กินเห็ดละโงกให้ดีแห้งบงกือก็ปกหอยเดือเด้อพี่น้องเลย
บ่ได้
มักแห้งบ่หอยเดือบ่เห็ด
ดอกนี้ยังสวยอยู่พี่น้องอันนี้ ดอกนี้พ่อได้กินดอกนี้ งามๆเลย
เป็นอิ่มเลยเด้
ข้าวดินพี่น้อง ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่มเลือดพี่น้องโอ้แม่งจอมัน จากวากจ้ะ ดอกยังงามอยู่นี่ เนาะ พี่น้อง เห็นลวดลายงามแห่งพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นบ่แม่นคนมาเขียนไว้
เออเนาะ โอ้งาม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 
ไป
มันเป็นบาดผาดเนาะ เฮ็ดนาแดงพี่น้อง สองดอกงามๆเลย เห็ดละโงกสีส้มอีกแล้วจ้าพี่น้อง สองจูมจ้า ขาลงพี่น้อง ขางามๆเลยจ้า แดดส่องแดดส่องเดือดจ้าพี่น้อง ใครเห็นละโงกขาพี่น้อง อู้ดอกงามๆเลยจ้า ครับ มีไข่เดียวพี่น้องเอ้ย งามแห้ง ครับ ไข่เป็ด เพิ่งอีตันพี่น้อง ดอกดำอีตันก็ได้ ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกเหลืองพี่น้อง
สีส้ม
อืมสีสมๆเหลืองๆละ สองดอก เฮ็ดผงเตี้ยพี่น้อง เด็ดดอกหนึ่งจ้า ดอกขาวสองจุ่มพี่น้อง ขอให้เราโงกอีกจ้าพี่น้อง ออกแดงจ้า
แดงให้สม
ออกแดงเนี่ยนี่ล่ะ
เอา สามดอกพี่น้อง ดอกหนึ่ง
ออกตรงสีละจ้าปลายปีล่ะ งูใหญ่ นี่เป็นกระด้งพี่น้อง ออกในงาใหม่โอ้ย งามอยู่แต่ว่าขามอย่างนี้เนาะอุ้ยดอกขาวงามงามเลยพี่น้อง เพิ่นกระดงอีกแล้วจ้าพี่น้อง งามเลยสองขาวๆ เฮ็ดผึ่งเลือดขาลายพี่น้อง
งามเลย
ผึ่งเลือดอีกแล้วพี่น้อง ผึ่งเหลืองพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า พี่น้องพอพอให้เราโงกเหลืองจ้า
สีงามแห้ง
งามเนาะ
สามดอกพี่น้อง
ให้เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้อง อุ้ยงามแหงเนาะ งามเลยจ้า ดอกหนึ่ง
สามดอก
สามดอกเอง ส่วนใกล้ๆพี่น้อง
ดอกนึงอยู่เทิง
เห็นบ่ โอ้ยเวีย
แม่
ก็ได้อันนี้ก็บ่เอาเลยพี่น้องเลย มันบ่เป็นเป็นไร น้ำอ้อยพี่น้องโอ้ยหมูแดง เหลืองตัวนี้พี่น้อง เปิ่นตะไคร้พี่น้อง ก็อีกเลยจ้านั่นดิดอกหนึ่ง
ไป
ดิ
ข้างไหนบ่ ทางทางเลย จุ่มๆกันเลย
อืม โอ้บ่เห็นทำเนาะ
บ่
เปิ่นตะไคร้พี่น้อง โอ้ยกำลังงามๆเลยเนาะ เสียไปเลยพี่น้องไม่แกงขืนโอ้ยยำปุดๆคือไก่ไก่กำลังดอกหน่อยๆงามๆเลย เก็บเรื่อยๆพี่น้อง ดอกนี้ได้บ่ นี่พี่น้องใบใหม่ โอ้ตัวนี้บ่ได้ดอกน้องได้แต่ดอกมัน ขามันอันนี้ ยังดีอยู่พี่น้อง จำได้บ่ โอ้ตัวนี้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เปื่อย
หมอโม่ให้ผลไตไกลอีกแล้วพี่น้อง พี่ข้างพี่
อืมพี่น้องเอ้ย
เห็นไหม
โอ้ยแบบ
แม่นบ่
ตัวนี้ได้อยู่ พี่น้องเอ้ย แล้วพอเฮ็ดเพิง เปื่อย เพิงไตไก่พี่น้อง ก็ย้อนคือเอิญเฮ็ดเพิงไตไก่พี่น้องเอ้ยยำปุดๆดี
ยำปุดปุดว่ามันไตไก่
เออ บ่อยพี่น้อง เห็ดเผิงไตไก่อีกเลยพี่น้อง งามแห่งพี่น้องเห็ดเผิงไตไก่ดอกนี่ นี่ดอกหนึ่งเอาไว้เนาะ ไก่ให้ละโงกพี่น้อง ไก่ให้ละโงกยังวะ โงกขาว
สองไข่พี่น้องคือไข่หนึ่ง
เห็นบ่
เห็นไหม
ลงใกล้ๆพี่น้อง ดอกหนึ่ง ให้เพิ่งขจรพี่น้อง แต่ว่าขามันออกกลมจังหน่อยเนาะ กลมนิดๆให้เพิ่งเห็นละหัว หุ่มแขนโอ้ มันสิ
สองดอกพี่น้อง จุ่มๆเลย
มันสิออกอยู่บ่ งามเลยพี่น้อง
อู้ขามงามเลยพี่น้องเห็ดผึ่งไตไก่พี่
โอ้ ออกเสียวเลย
นี่จะจุ่มๆ
พี่เดียวดอกหนึ่งนี่
อยู่รอวัดได้พี่น้อง
ลงมาตะผูเลยติ
ลงมาตะฟูนี่ พูดดอกหนึ่งสองดอก
สองดอก
นำผลไปบ้าง
ดอกงามเนาะ
ดอกงามเลยพี่น้อง
เออ ดอกงาม คนว่ามา เห็ดหน้าแดงพี่น้อง
งามเลย
งามอยู่ พี่น้อง มาสรุปเห็ดแล้วจ้า พี่น้องเบิ่งเลยจ้า พอได้อยู่พี่น้อง เห็ดละโงกเห็ดเผิงคือเก่าเลยจ้า ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตาม กดกระดิ่งพร้อมด้วยพี่น้องจังสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไป ถามมาลุ้นเบิ่งอีกพี่น้องมื้ออื่นนี่ มันบ่ติดอีหยังเฮาก็สิขึ้นมาคือเก่าล่ะพี่น้อง
หาเลาะวัดคือเก่ามัน
เออ หาแถวรอวัดนี่ล่ะ แถวผู้เฮานี่ล่ะผู้พระลานสูงคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง สิเมื่อไรจ้าขอบคุณหลายๆจ้า